วันหนึ่งมีนักบินอวกาศคนหนึ่ง ได้พบกับหินประหลาด นั่นคือ Pandora Box นั่นคือหายนะของโลกนี้ แล้วก็มียามคนหนึ่ง ก็คิดจะไปจับ Pandora Box พอเขาจับแล้วก็ได้เกิดกำแพงสกายบอร์ด แล้วก็มีพวกสแมชโผล่ออกมา ผู้ที่ช่วยโลกของเราไว้คือมาสค์ไรเดอร์นั่นเองมาสค์ไรเดอร์บิล วันหนึ่งคิริวเซนโตะตื่นเช้ามากินขนมปัง เขาก็ได้พบกับมาสเตอร์คุยอะไรเล่นๆไปเรื่อย และผู้ร้ายฆ่าคนตายบันโจริวกะที่จริงเขาก็ไม่ได้ฆ่าหรอก แต่เขาเป็นผู้หลบหนีนั่นเอง แล้วก็ถูกคิริวเซนโตะช่วยเอาไว้ แล้วก็เขาได้เห็นสแมชกับคิริวเซนโตะ แล้วก็เขาได้เห็นไอเทมแปลงร่างของคิริวเซนโตะ นั่นคือที่เขาทำเอง นั่นก็คือคาเมนไรเดอร์บิล แล้วก็พวกตำรวจหรือพวกอะไรต่างๆนานามาจับตัวบันโจนั่นเอง ก็คำติดปากของคาเมนไรเดอร์บิลก็คือ โอ้ยเลวร้ายสุดๆ ก็เป็นคำที่ประโยคโคตรดี แต่เดี๋ยวก็บิลพาบันโจหนีไปที่ฐานทัพของคิริวเซนโตะก็ได้สร้างไอเทมแปลงร่างให้บันโจ เขากลายร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ครอสนั่นเอง และมาสค์ไรเดอร์คนที่สองจากเมืองต่างๆมาสค์ไรเดอร์คลีสนั่นเอง เป็นมาสค์ไรเดอร์ที่รักมินตันนั่น แล้วก็เขายังมีลูกน้องอีก3คน ก็ถือว่ากระจอกชิบหายเลยโหไม่กี่ตอนก็ตาย แต่เรื่องที่เราจะมาเล่าก็ในวันนี้ก็คือ ข้อมูลเกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์บิลนั่นเอง มาเล่าข้อมูลเกี่ยวกับร่างหลักของมาสค์ไรเดอร์บิลก่อนเลย นั่นคือ Rabbit Tank หรือว่ากระต่ายกับรถถัง ผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันเข้ากันยังไง แต่เป็นร่างหลักที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของบิลถือว่าเป็นร่างหลักที่ใช้บ่อยมาก ก็ต้องใช้บ่อยดิเวนเอ้ยขอโทษที่ต้องใช้คำหยาบนะ ขอโทษครับแล้วไปร่างที่สองกันเลย ร่างที่สองมีชื่อว่ากอริลลากับไดมอนด์หรือว่าเพชรนั่นเองกอริลลากับเพชร ผมก็ยังงงมันเข้ากันยังไง สามารถใช้พลังของไดมอนด์และกอริลลาได้ ร่างที่สามที่ปรากฏตัวออกมานั่นคือก็ทรีงหรือว่าทอทากหรือว่านก หรือว่าปืนกล สามารถร่างนี้จะมีอาวุธของตัวเอง และร่างนี้จะเป็นการรวมร่างระหว่างการ์ตูนคอมิกและนินจา ร่างนี้จะมีอาวุธเป็นของตนเอง นั่นเองสุดยอด แล้วก็ร่างนี้เป็นการผสมระหว่างแพนด้าและร็อกเก็ตนั่นเอง หรือว่าจรวดของเรา ก็ มีอีกร่างหนึ่งที่บันโจยื่น บัตเทิลของตัวเองให้ใช้ นั่นคือมังกรและที่ล็อกกุญแจนั่นเอง ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าตรงไหนเนี่ย ผมงงเขาว่าเอาอะไรคิดเนี่ย มังกรกับอะไร ที่ไขกุญแจ เอ้ย ที่ไขกุญแจ เออ แล้วก็โจรสลัดกับอะไรสักอย่าง ผมจำไม่ได้ละ เอาเป็นไฟจราจร เออ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็มีอาวุธเป็นของตัวเองเหมือนกันร่างนี้ แล้วก็ร่างปลาหมึกกับร่างโคมไฟ ถือว่า แล้วก็มีอีกร่างหนึ่ง อันนี้เป็นร่างที่จะบอกว่าเป็นแบบเหมือนแค่เพิ่มสีขาวเพิ่มขึ้นมา มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแหละ มันมีชื่อร่างว่า Kamen Rider Build Rabbit Tank Sparking นั่นเอง แล้วก็อีกร่างหนึ่งที่ทำให้บิลด์คลุ้มคลั่ง นั่นคือ Kamen Rider Build Hazard Level นั่นเอง Hazard Level นั่นแหละ แล้วก็เมื่อเขาใช้ เขาจะเกิดการอาละวาดอย่างนี้ขึ้น แล้วก็ร่างสุดยอดของ Kamen Rider Build นั่นคือ Build Genius นั่นเอง ก็ถือว่าไม่ค่อยรกเท่าไหร่ เหมือนกับแกรนจิโอ แกรนจิโอ อันนั้นมันรกชิบหายเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะ บอกได้แค่นี้แหละท่านผู้ชม อันนี้มันไม่ค่อยรกไง แล้วก็อย่างมาสเตอร์แปลงร่างเป็นบัตสตอปนั่นเอง หรือว่าคาเมนไรเดอร์ที่เกี่ยวกับงูนั่นเอง บัตสตอป บัตสตอป เออ แล้วก็นายกนั่นคือไนท์โรกนั่นเอง มันค้างคาวนะ เออ ไนท์โรกก็ยังมีร่างเสริมของตัวเองอีก แต่เขาน่าจะเปลี่ยนชื่อจากไนท์โรกหรือเปล่า ผมก็จะไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะผมก็จำไม่ได้ ชื่อของมันชื่ออะไรไม่รู้ น่าจะไนท์โรก ผมขอเรียกว่าไนท์โรกแล้วกันนะ แล้วก็อีโวโตะเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน กลายเป็นอีโวนั่นเอง สุดยอด